สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทุกท่านทางช่องน้องคำแพง channel ตอนนี้คำแพงก็ได้ตื่นแล้ว
โอ้ยเอาขาขึ้นไม่ได้
เล่นอะไรกันครับสองพี่น้อง เล่นอะไรกันครับ ไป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 นะคำแพง มันดีใจหลายพี่ปอเปียะมาเล่นด้วย น้องคำแพงดีใจมากที่พี่ปอเปียะมาเล่นด้วย อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับด้วย ปอเปียะสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ
ยังไม่พูดเลยยังพูดไม่เป็นเลย
เออปอเปียะยังพูดไม่เป็นเหรอครับ
ใช่ยังพูดไม่เป็น
ถ้าไม่อยากจะพูดนะก็เป็นแบบนี้แหละปอเปียะถ้าเขาจะพูดนะพูดอยู่อย่างนั้นนะ คำแพงพูดแทน
เอาขา เอาขาขึ้นยาก
พี่ปอเปียะเอาขาขึ้นยากน้องนี่ ชอบ แกล้งพี่ปอเปียะอยู่เรื่อยเลย เอาพี่ปอเปียะหนีแล้วก็อยากหนีนั่นเห็นบ่ เอาพี่ปอเปียะออกจากแล้วก็อยากออกจากน้ำ อยากเล่นน้ำเขาติ คำแพง นี่นะ
โอ้ยเหยียบ
โอ้ย คำแพงครับ
บ้าเหยียบรถถัง
โอ้ยเหยียบรถถังป้าเหยียบรถถังคำแพง อยากแกล้งพี่เขา ชอบเล่นกับอยากเล่นกับพี่นะเล่นไม่เป็น หนูเล่นไม่เป็นไง ครับ
เอา
เฮ้ครับ
เล่นใครทำ
ใครทำวะน้องใช่ไหม
น้อง
คำแพงคะ หวัดดีค่ะอาทูจ้าก่อนคำแพง อาทูจ้ากราบด้วยลูกกราบด้วยกราบปู่ด้วยกราบ นี่ค่ะ ทูจ้าค่ะไหวได้เนาะ คำแพง1 ขวบแล้ว เมื่อวานนี้หนูได้ไปทำบุญกับแม่ใช่ไหมแม่พาหนูไปทำบุญมาใช่ไหม เนาะ เมื่อวานนี้น้องคำแพงไปจับ ปิ้งป่องอยู่หน้าปู่ศรีสุโธให้ได้ ห้า ไปบ่แม่นห้าเนาะ665ใช่ค่ะ665แต่ว่าตัวเลขออก55เนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้นะ คำแพงให้จับได้665ค่ะ FC นี่ไง แล้วคลิปนี้เพนก็จะนำแนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษมาฝากมาตอน FC เด้อค่ะ เพราะว่า เมื่อกี้เพนได้ลงแนวทางฮานอยของพี่ประหัตไปแล้วเนาะ แนวทางฮานอยของพี่ประหัตเมื่อวานนี้พี่ประหัตเน้นให้24ก็เข้าตรงๆ24ฮานอยปกติเนาะค่ะ วันนี้เข้าไปดูเลยเด้อคลิป ฮานอยของพี่ประหัต <laughs> แกล้งพี่อีกแล้วคำแพง หนูทำไมชอบแกล้งพี่ ไม่รู้เรื่อง
อันนี้เนี่ย
เออเออเออดึงอันนี้เนาะน้องนี่ ไม่รู้เรื่องเลย ดึงปู่ทำไมไหว้ติไหว้ปู่โอ้ยอย่าไปดึง <laughs> คำแพงแหม โอ้ย ดื้อ
คำแพงดื้อผมเลย
ใช่ เดี๋ยวป้าจะตีคำแพงให้เลย ไปดึงหูพี่เขาทำไม นั่น
ปอเปี๊ยะเก็บ
เออ
ป้าปอเปี๊ยะเก็บ
คำแพงดื้อมากเลยค่ะ FC
ป้าปอเปี๊ยะเก็บนะ
ไม่อยู่เฉยๆเลย เจ้าตัวเล็กเนี่ย นั่น เห็นอะ เจ้าตัวเล็กนี่ไม่อยู่เฉยๆเลย นี่ไง ครับ ครับ
ปอเปี๊ยะเก็บ
นี่เนาะ ส่วนฮานอยของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้ เข้าแค่ตัวรูดนะคะ FC แต่วันนี้เซียนศรีสะเกษให้มาแยกนอยค่ะ นอยพิเศษ แล้วก็นอยปกติเนาะ แต่เซียนศรีสะเกษให้แยกนอยนะคะ FC ให้เอาไปเลือกเล่นตัดเล่นเอาเนาะ เดี๋ยวเพ็ญจะพา FC จะเอาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเด้อค่ะ FC เพราะว่าอย่าขึ้นลูกจะตกนะลูก วันนี้ท่านได้แยกให้ FC แล้วเด้อค่ะ ก็ให้ FC ทั้งสองเอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ น้องคำแพงได้ไปทำบุญมาแล้ว ก็ให้ FC ทั้งช่องได้บุญกุศลไปนำกันเนาะค่ะ วันนี้มาอยู่ที่บ้านแล้วก็ มาวางแนวทางฮานอยให้ FC ทุกวัน ขอแจ้งเมื่อวานนี้ขอโทษ FC เด้อค่ะ ที่บ่ได้แนวทางฮานอยของปู่ 40 ให้ FC เนาะค่ะ เพราะว่าปู่ไม่ได้ส่งมาให้เด้อค่ะ เพ็ญก็ไม่ได้ลงให้เนาะ ปู่อาจจะติดธุระแด่เนาะ กะบ่ได้ว่าเนาะ กะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อนี้เพ็ญจะขอให้พี่พหัสขอไปอีกเนาะ ถ้าปู่ว่างเพิ่นก็จะส่งให้เด้อค่ะ เดี๋ยวเพ็ญจะลงมาเป็นแนวทางให้คือเก่าละค่ะ FC ก็ตามนี้เนาะ เดี๋ยวเพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งแนวทางฮานอยเซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะค่ะ ว่าท่านแยกให้แบบไหนยังไงเนาะ เพ็ญจะขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องนะคะ ค่ะ คำแพง ดื้อแฮง ดื้อหลายค่ะ นั่น นั่น โอ้ย บ่อยู่ซื่อๆ ค่ะ FC <laughs> แฮงใหญ่แฮงดื้อแฮงระวังยากเนาะค่ะ FC
แฮงดื้อตลอด
เออ เนาะ พี่ปอเปียะก็บอกว่าน้องดื้อตลอดเลยนี่ไง วันนี้ใจดีมากเลย มาเล่นกับน้อง นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้วันเกิดคำแพง ปอเปียะก็บอกว่า เอาจะไปมัดผมให้พี่บ่ 308ค่ะ FC เมื่อคืนนี้เนาะวันเกิดคำแพงเนาะ บอกแค่ครั้งเดียวเนาะ
ไม่เอา
ถ้าบอกหลายๆครั้งอาจจะไม่ค่อยถูกเนาะเพราะว่า ปอเปียะจะชอบบอกตอนเผลอๆค่ะ FC นี่เนาะ ค่ะตามนี้เด้อ สวัสดีค่ะ FC ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะ เมื่อกี้ก็ได้เล่นกับน้องคำแพงแล้วก็ปอเปียะไปแล้วเพนก็จะได้มาวางแนวทาง ฮานอยของเซียนศรีสะเกษให้เด้อค่ะ FC วันนี้เซียนศรีสะเกษท่านให้มาให้แยกเล่นเนาะ ให้แยกเล่นตัดเล่นเด้อค่ะ แยกเป็นนอยพิเศษ6คู่แล้วก็นอยปกติ6คู่ค่ะแยกเล่นค่ะ เล่นนอยพิเศษ ไปแล้วก็มีแยกเล่นนอยปกติเนาะค่ะเพ่นจะเอาขึ้นหน้าจอให้ FC คือเก่าค่ะนี่อย่างไหนไหนนมมาให้แม่ด้วยลูก ไหนของแม่อยู่ไหน ไปเอามาให้แม่เร็วไป เก่งมากเลยรู้เรื่องเนาะ รู้เรื่องบอกไปเอามาให้แม่ก็จะไปเอามา ไหนขนมเอาขนมมาให้แม่ด้วยไปอย่ามากวนแม่นะคะแม่จะทำงานค่ะ นี่เนาะ แม่ลูกอ่อนทำงานก็จะประมาณนี้แหละค่ะ FC เว้าน้ำลูกแน่แล้วก็ อยากเฮ็ดงานแน่เนาะค่ะก็ให้กำลังใจกันเด้อค่ะ <laughs> คำแพง ให้กำลังใจกันเด้อค่ะเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งค่ะเพื่อนจะให้น้อยพิเศษก่อนเนาะ ให้น้อยพิเศษ วันนี้ เซียนศรีสะเกษให้มา แยกเล่นเด้อค่ะนอยพิเศษบนล่างค่ะ วิ่งลูด1กับ6เด้อค่ะ FC นอยพิเศษนะคะวิ่งลูด1กับ6จับคู่3ตัวก็มี1 1 6แล้วก็2ตัวมี1 6 1 5 1 0เด้อค่ะ FC 6 1 6 2 6 6 6คู่เนาะ เน้นที่61แล้วก็16แล้วก็66ค่ะ FC นี่เนาะ ส่วนนอยปกติค่ะบนล่างวิ่งลูด0กับ2เด้อค่ะ FC นอยปกตินะคะ จับคู่3ตัวก็มี0 2 0เนาะ แล้วก็จับคู่2ตัวก็มี2 0 2 1ค่ะ อย่างค่ะมาหาแม่บอก อึ๊บปึ้งโอ้ยหวัดดี FC จ้ะ หวัดดี FC จ้ะหวัดดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ด้วยแม่ นี่เนาะ จับคู่2ตัวก็มี2 0 2 1 2 5เนาะค่ะแล้วก็0 3 0 4 0 5เน้นที่2 0 2 1แล้วก็0 4ค่ะ FC คำแพงลูกก็เลย ลูกก็เลย ไหนพี่ปอเปียะอยู่ไหนไปหาพี่ปอเปียะเร็ว
อยู่นี่
นี่พี่ปอเปียะอยู่นี่ตอบแล้วไป
อยู่นี่
เอาขนมไปให้พี่ปอเปียะด้วยเด้อ
ไม่เอา
ไม่เอา คำแพงขี้ดื้อ ขอบคุณคำอวยพรทุกคำอวยพรค่ะ ขอบคุณค่ะเนาะ ขอบคุณคำอวยพรทุกคำอวยพรที่อวยพรให้น้องคำแพงนะคะ นะ เออ โบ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  น้องขี้ดื้อมากเลย น้องเก่งมากเลยค่ะ อ่ะ ขอบคุณสวยๆ เออ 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 ไม่แย่ง แม่ไม่แย่ง แม่บ่แย่งของหนูแล้ว หนูจะเขียนหนังสือบ่ นี่เนาะ คำแพงจะเป็นคน เห็นเพิ่น เห็นแม่เฮ็ดหยัง เห็นพ่อเฮ็ดหยังก็จะเฮ็ดตามเนาะค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ FC แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะ เพนก็ได้ให้ไปแล้วค่ะ สุดท้ายเพนก็อยากขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพนทุกวันเด้อค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทั้ง FC กราบขอบพระคุณทั้งเซียนทุกเซียนเนาะที่ให้แนวทางทางช่องน้องคำแพงมาเนาะ น้องคำแพงก็ได้มีแนวทางดีๆ มาวางให้ FC ทางช่องได้เอาไปพิจารณากันเนาะค่ะ กะเพนกะขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ ปังๆ ทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีเด้อค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นหนาวหลายเนาะ ค่ะ เป็นห่วงทุกคนเด้อค่ะ ค่ะ แม่ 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 ไปแล้ว <laughs> คนขี้ดื้อค่ะ FC เนาะ ตามนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ในคลิปปู่ 40 เนาะค่ะ ปู่ 40 ก็จะได้อยู่เนาะ มื้อนี้พี่ประหัสไปตามให้ถึงวัดเลยเนาะ เมื่อวานนี้ท่านปู่ 40 อาจจะบ่อยู่เนาะ หรือว่ามีติดธุระเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ แนวทางก็มีทุกมื้อเนาะค่ะ แต่มื้อใดเพิ่นติดธุระ เพิ่นก็อาจจะบ่มีเวลาเฮ็ดให้เฮาเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ที่ปู่มีน้ำใจให้ก็ดีแล้วเนาะ มื้อใดเพิ่นบ่ว่าง เฮาก็บ่ได้ว่าเนาะ ก็ขอขอบพระคุณปู่ 40 แล้วก็ขอขอบพระคุณเซียนศรีสะเกษ แล้วก็ขอขอบพระคุณเซียนประหัสด้วยเด้อเนาะ <laughs> ค่ะ ที่ให้แนวทางดีๆ ทุกมื้อเนาะ ค่ะ เพ็ญก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ค่ะลูกค่ะ